สวัสดีค่ะ วันนี้ Mattaya Vision Center จะมานำเสนอกรอบแว่นจากแบรนด์ Lindberg ค่ะ แบรนด์ Lindberg นะคะ เป็นแบรนด์จากประเทศเดนมาร์ก เป็นกรอบแว่นแนว Functional Luxury ที่เน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลัก แล้วก็แฝงมาด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Lindberg ค่ะ จึงทำให้กรอบแว่น Lindberg นั้นเข้ากับหลากหลายไลฟ์สไตล์ แล้วก็สวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ จุดเด่นที่ทำให้ Lindberg แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ มีหลากหลายข้อมากๆเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ คือการเลือกใช้วัสดุของแบรนด์ Lindberg จะเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพอย่าง Pure Solid Titanium ค่ะ ซึ่งข้อดีของ Pure Titanium คือจะมีความทนทาน ยืดหยุ่น แล้วก็ยังมีน้ำหนักที่เบาสวมใส่สบายค่ะ และอีกข้อสำคัญเลยคือจะไม่มีนิกเกิลเป็นส่วนประกอบเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มีแนวโน้มแพ้วัสดุแว่นที่มีนิกเกิลเป็นส่วนประกอบก็สบายใจได้เลยค่ะว่าจะปราศจากอาการแพ้จากแว่น Lindberg นะคะ และอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้แบรนด์ Lindberg มีความพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆเลย คือการสามารถสั่ง custom ตัวแว่นได้เองโดยผู้สวมใส่ค่ะ เราจะสามารถเลือกดีไซน์ตัวแว่นของเราได้ทั้งหมด สี่ ส่วนหลัก
ส่วนแรกเลยค่ะ บางโมเดลจะสามารถเลือกขนาดของตัวฟอนต์หรือว่าขนาดเลนส์ของหน้าแว่นได้ค่ะ และส่วนที่สองค่ะ สามารถเลือกดีไซน์ขาหรือว่าความยาวขาให้เข้ากับรูปหน้าเราได้ และส่วนที่สามค่ะ คือการเลือกสีค่ะ โดยสีเนี่ยจะสามารถดีไซน์ได้ทั้งส่วนของหน้าแว่นแล้วก็ขาแว่นได้เลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ เพิ่มความเป็นเฉพาะบุคคลไปอีก คือการสลักชื่อที่ขาแว่นค่ะ แบรนด์ Lindberg จะสามารถสั่งสลักชื่อได้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่บริเวณขาแว่นค่ะ
ที่ Mattaya Vision Center จะมี Lindberg ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด หก คอลเลกชันด้วยกันค่ะ ได้แก่ คอลเลกชัน Spirit Titanium Air Titanium Rim Titanium Now Titanium Strip Titanium และ Acetanium ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับคอลเลกชันต่างๆของแว่น Lindberg นะคะ ซึ่งแต่ละคอลเลกชันนั้นลูกค้าสามารถมาลองที่หน้าร้านค่ะ และสั่ง customize ใหม่ได้ตามความต้องการได้เลยค่ะสำหรับคอลเลกชันแรกค่ะ ที่เราจะมาทำความรู้จักกันตัวนี้จะชื่อว่ารุ่น Spirit นั่นเองค่ะ
จุดเด่นของคอลเลกชัน Spirit นี้นะคะ นั่นคือว่าลักษณะตัวกรอบแว่นนะ หน้าแว่นจะเป็นลักษณะกรอบเปลือย หรือว่าที่เรารู้จักกันว่าเรียกกรอบเจาะนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยคือรูเจาะจะเป็นรูเจาะขนาดเล็ก ซึ่งสั่ง customize ในรุ่น Spirit นะคะ เราจะเริ่มจากการเลือกโมเดลก่อนค่ะ นั่นคือ shape ของตัวเลนส์นั่นเอง ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็น shape สำหรับคุณผู้ชาย หรือว่า shape สำหรับคุณผู้หญิง หรือในลูกค้าท่านใดที่อยากได้ shape เลนส์ลักษณะที่เป็นแฟชั่น ทางเราก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการดีไซน์ตัวขาแว่นค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเลยคือการเลือกดีไซน์ของตัวขาค่ะ ว่าอยากได้เป็นลักษณะแบบไหน เมื่อได้ดีไซน์แล้วเราก็จะมาดูในเรื่องของความยาวขาที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งในส่วนนี้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คุณหมอสายตาที่ร้านเนี่ยก็จะช่วยในการเลือก
ความยาวขาที่เหมาะสมให้กับคุณลูกค้าได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นการดีไซน์ตัวสีนั่นเองค่ะ สีของตัว Collection Spirit ค่ะจะแบ่งเป็น สอง แบบค่ะ จะมีแบบ Polish ก็คือสีเงา และแบบ Silk Matte ก็คือเป็นสีด้านนั่นเองค่ะ เราสามารถดีไซน์ได้ตั้งแต่ตัวขาแว่นเลยค่ะ ว่าอยากจะให้เป็นลักษณะสีแบบไหนค่ะ ถัดมาตัวสะพานจมูกก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ตัวคลิปขาแว่นก็สามารถดีไซน์สีเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เราก็จะสามารถดีไซน์ได้ทั้งหมด สี่ ส่วนหลักๆเลยนะคะ ส่วนแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นขนาดของตัวหน้าแว่นนั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละโมเดลของตัว Air Titanium Rim เนี่ยค่ะ ก็จะมี choice หรือว่าไซส์ให้เลือกแตกต่างกันไปนะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวขาแว่นค่ะ ก็จะแยกเป็น สอง ส่วนเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแรกเลยก็จะเป็นดีไซน์ของตัวขาค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งขาปกติ basic หรือว่าเป็นขาที่กว้างออกมานิดนึง อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ และถัดมาก็จะเป็นการดีไซน์ความยาวของขาแว่นค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังสามารถดีไซน์ตัวสีของตัวหน้าแว่นได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งสีออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยจะเรียกว่า upper rim color ค่ะ ก็คือสีด้านบนของตัวแว่นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็สามารถเลือกแบบเงาหรือว่าแบบสี matte ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเลือกเป็นตัว upper rim นะคะ ถัดมาก็จะเป็นการเลือก lower rim ค่ะ ก็คือขอบสีด้านล่างของตัวแว่นนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกค้าก็สามารถดีไซน์เองได้ทั้งหมดเลยนะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเราได้ด้านบนด้านล่างแล้วก็จะเป็นการดีไซน์ตัวขาแว่นค่ะ ก็เลือกได้อิสระเช่นเดียวกันค่ะ โมเดลถัดมานะคะ เป็น Air Titanium Rim แบบที่มี Inner Rim เป็น Acetate ด้านในค่ะ ก็สามารถดีไซน์แยกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มจากส่วนแรกก็คือขนาดของตัวหน้าแว่นค่ะ ก็ยังมี Choice มีตัวเลือกให้เราเลือกเหมือนเดิมเลย ถัดมาก็จะเป็นดีไซน์ของตัวขาแว่น แล้วก็ความยาวขาแว่นค่ะ ลูกค้าก็ยังสามารถออกแบบได้เหมือนกันเลยนะคะ และถัดมาจะเป็นตัวสีค่ะ การเลือกสีตัวนี้จะมีส่วนเพิ่มเข้ามาก็คือตัว Inner Rim Color นั่นเองค่ะ นอกจากสีด้านบน สีด้านล่าง แล้วก็ขาแว่นแล้วนั้น เรายังสามารถดีไซน์ตัว Inner Rim ออกมาได้ด้วยค่ะ ว่าอยากจะได้ลวดลายเป็นแบบไหนนะคะ ลูกค้าก็สามารถ เลือกเองได้เลย นะ การสั่ง Customize Collection Now Titanium นะคะ Collection นี้ก็จะมีหลากหลายรูปทรงค่ะ หลากหลายแบบ อีกทั้งบางโมเดลนะคะ ยังสามารถเลือกขนาดของตัวหน้าแว่นได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดีไซน์กันนะคะ Now Titanium ค่ะ ก็จะสามารถดีไซน์ได้ทั้งหมด สี่ ส่วนเหมือนกันเลย เริ่มจากส่วนแรกค่ะ ก็คือการเลือกขนาดของตัวหน้าแว่นนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการเลือกขาแว่นค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เริ่มจากดีไซน์ของตัวขาแว่นก่อนค่ะ สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของตัวแว่นได้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นการเลือกความยาวขาแว่นค่ะ ซึ่งก็สามารถเลือกได้หลากหลายความยาวเลยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ ก็คือการเลือกตัวสีของตัวแว่นค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นอันดับแรกค่ะ เป็นส่วนของหน้าแว่น หน้าแว่นเนี่ยจะมีสองแบบด้วยกันค่ะ ก็คือแบบโปร่งแสงและแบบทึบแสงค่ะ เป็นแบบโปร่งแสงก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือถ้าเป็นแบบทึบแสง ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของขาแว่นค่ะ ขาแว่นก็ยังคงสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกัน และก็มีสีสองแบบเหมือนเดิมค่ะ คือสีเงาแล้วก็สีแมตต์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ รุ่นตัว Now Titanium ยังสามารถเพิ่มตัว Groove Color หรือว่าสีของตัวขอบเลนส์ด้านในได้ด้วยค่ะ เช่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นตัวลวดลายหรือว่าสีเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ การสั่ง Customize Collection Acetanium นะคะ สำหรับ Collection นี้ค่ะ ก็จะมีหน้าแว่นหลากหลายรูปแบบ หลากหลายทรงให้เราได้เลือกเลยค่ะ นอกจากนี้ในบางโมเดลค่ะ ยังสามารถเลือกไซส์ที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูโมเดลนี้กันนะคะ ในส่วนของการดีไซน์ของตัวแว่นค่ะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยค่ะ เราสามารถเลือกตัวไซส์ของตัวหน้าแว่นได้ค่ะ และถัดมาค่ะจะเป็นการเลือกสี ซึ่ง คอลเลกชัน Acetanium ค่ะ การเลือกสีจะไม่เหมือน คอลเลกชันอื่นๆ เนื่องจากว่า คอลเลกชันนี้ทาง Lindberg ได้ทำการจับคู่สีตัวหน้าแว่นและตัวขาแว่นให้เราแล้วนะคะ หลักๆก็จะมีหลากหลายสีให้เลือกเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อเราเลือกสีได้แล้ว ถัดมาค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของความยาวขาแว่นค่ะ ก็ยังมีความยาวที่หลากหลายให้เราได้เลือกเหมือนเดิมเลยนะคะ คอลเลกชัน Strip Titanium นะคะ คอลเลกชันนี้ค่ะ จะแบ่งโมเดลออกเป็นทั้งหมด ห้า โมเดลด้วยกันค่ะ จะมีตั้งแต่โมเดลที่ขึ้นต้นด้วยเลข เจ็ด ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเลข เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด และสุดท้าย เก้าแปด ค่ะ จะแตกต่างกันที่ลักษณะตัวหน้าแว่นค่ะ แล้วก็วัสดุที่นำมาทำตัวแว่นนะคะ เราจะมาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ เป็นโมเดล Strip Titanium เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ซึ่งถ้าขึ้นต้นด้วยเลข เจ็ด ค่ะ ลักษณะตัวกรอบแว่นนะคะ หนึ่งเลยก็จะผลิตจากตัวไทเทเนียมเป็นหลักค่ะ แต่ว่าก็จะมีส่วนด้านล่างค่ะ จะถูกร้อยด้วย เอ็น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันดับแรกเลยนะคะ เป็นรุ่น Strip ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ คอลเลคชัน Strip Titanium เนี่ย ตัวหน้าแว่นจะมี หนึ่ง โมเดลต่อ หนึ่ง ไซส์เลยนะคะ หลักๆจะสามารถดีไซน์ได้ก็คือในเรื่องของความยาวขาค่ะ ซึ่งจะมีตัวเลือกให้ประมาณ สาม ตัวเลือกนะคะ แต่ส่วนของตัวดีไซน์ขาแว่นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นดีไซน์เดียวเลย คือจะเป็นลักษณะไทเทเนียม plate ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถออกแบบได้คือตัวสีค่ะ ตัวนี้จะสามารถเลือกตัวสีขาวขาแว่นกับตัวหน้าแว่นเป็นคนละสีได้ค่ะ เช่นในรุ่นนี้เราอยากได้ตัวหน้าแว่นที่สีอ่อนลง และเป็นสีเงาด้วยก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ และอยากได้ขาแว่นที่สีเข้มขึ้นโดดเด่นขึ้น แล้วก็สามารถเลือกเป็น choice อื่นได้ เช่นอย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็นหน้าแว่นและขาแว่นที่เป็นสี two-tone นั่นเอง Strip Titanium Model ที่ขึ้นต้นด้วย เก้าห้า และ เก้าหก ค่ะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นลักษณะไทเทเนียมรอบตัวเลนส์ทั้งหมดเลยค่ะ จะไม่มีเอ็นเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็อาจจะมีบางโมเดลค่ะที่สามารถเลือกไซส์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูโมเดลนี้กันนะคะสำหรับโมเดลตัวนี้ค่ะ จะสามารถเลือกตัว font size ได้สอง สองไซส์นั่นเองค่ะ เมื่อเราเลือกไซส์เสร็จแล้วก็จะมาดูตัวขาแว่นค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ Strip Titanium จะมีโมเดลขาดีไซน์เดียวเลย แต่ก็ยังสามารถดีไซน์ความยาวขาได้อีก สาม แบบนะคะ และสีก็ยังสามารถดีไซน์แยกหน้าแว่นและตัวขาแว่นได้เหมือนกันนะคะ เช่นตัวนี้หน้าแว่นเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น และขาแว่นเปลี่ยนเป็นสีที่จางลงนั่นเองค่ะโมเดลถัดมาค่ะจะเป็น Strip Titanium ที่ขึ้นต้นด้วยเลข เก้าเจ็ด ค่ะ โมเดลนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะมี Inner Rim ค่ะ ที่ผลิตจากวัสดุอะซิเตทนะคะ เรามาดูรุ่นนี้ค่ะ สำหรับโมเดลตัวนี้ค่ะ ก็ยังสามารถเลือกดีไซน์ความยาวขาได้เหมือนกันค่ะ และตัวสีค่ะ ก็จะสามารถเลือกแยกทั้งตัวสีของตัวหน้าแว่นค่ะและสีของขาแว่นเราก็สามารถเลือกใหม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ตัว Inner Rim ค่ะ ที่เป็นตัวอะซิเตทเรายังสามารถเลือกลักษณะสีได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสีล้วนค่ะ หรือเลือกเป็นลักษณะที่เป็นลายกระก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน และโมเดลสุดท้ายของ Strip Titanium ค่ะ จะขึ้นต้นด้วย เก้าแปด ค่ะ ตัวนี้จะมีลูกเล่นมากขึ้นค่ะ ยังคงมีองค์ประกอบที่เป็น Inner Rim ที่เป็น Acetate เหมือนเดิมค่ะ แต่จะไม่เต็มรอบวงเหมือนเดิมแล้ว จะมีลูกเล่นที่ขอบที่มุมค่ะ เพื่อให้แว่นดูมีดีไซน์มากขึ้นนะคะ เช่นโมเดลนี้ค่ะ โมเดลนี้ก็จะสามารถเลือกไซส์ได้ด้วยค่ะ และตัวขาก็จะมี สาม ความยาวเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ตัวกรอบแว่นก็สีจะสามารถเลือกได้ทั้งหมด สาม ส่วนค่ะ เหมือนกันเลย หน้าแว่นและขาแว่นสามารถเลือกแยกกันได้ค่ะ หรือหากต้องการเป็นสีเดียวกันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ และตัว Inner Rim ค่ะ ก็จะมีตัวเลือกทั้งเป็นสีสว่างสดใสค่ะ หรือจะเป็นสี คลาสสิกเรียบๆก็ทำได้เหมือนกัน สำหรับคอลเลกชันสุดท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจากทาง Lindberg ค่ะ ชื่อว่า Tintanium ค่ะ ตัวเนี้ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่าลักษณะตัววัสดุขาแว่นค่ะ จะมีการผสมผสานระหว่างรุ่น Air Titanium Rim ที่เป็นเส้นลวดไทเทเนียม ผสานกับตัวรุ่น Strip ที่ขาเป็นไทเทเนียม plate ค่ะ อันนี้จะเป็นขาที่ลักษณะเป็นทรงเรียวมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความ เสถียรมากขึ้นเวลาที่ใส่ค่ะ ซึ่งคอลเลคชันนี้ค่ะ จะมีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายทรงเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีสองโมเดลหลักๆค่ะ ก็คือหนึ่งเป็นโมเดลที่เป็นลักษณะไทเทเนียมทั้งตัวทั้งตัวแว่นเลยค่ะ และอีกโมเดลถัดมาค่ะ ก็จะเป็นไทเทเนียมที่มี inner rim เหมือนกันค่ะ ก็จะ ทำให้ตัวขอบเนี่ยเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวโมเดลที่เป็นไทเทเนียมทั้งอันก่อนนะคะ ซึ่งในบางอันเนี่ยก็จะสามารถเลือกไซส์ได้เหมือนกันค่ะ เช่นรุ่นนี้นะคะ เราสามารถเลือกขนาดตัวหน้าแว่นได้ค่ะ และถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของความยาวขา ตัว Tintanium ค่ะ ดีไซน์ขาก็จะเหมือนตัว Strip เลย นั่นคือมีดีไซน์ขาแบบเดียวค่ะ และถัดมาตัวสีของตัวแว่นค่ะ เราก็สามารถเลือกได้แยกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเลยก็คือตัวหน้าแว่นค่ะ ก็สามารถเลือกสีแบบใหม่ได้ และขาแว่นก็สามารถดีไซน์สีแบบใหม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ และอีกลูกเล่นหนึ่งค่ะ ในแว่น Lindberg ที่เป็นลักษณะกรอบซ้อร่องค่ะ เราจะสามารถเพิ่มลูกเล่นการเขียนสีที่ขอบเลนส์ได้ หรือที่เรียกว่า Groove Color นั่นเองค่ะ เมื่อเราเขียนสีเข้าไปค่ะ เราก็จะทำให้ตัวหน้าแว่นเนี่ยเห็นสีที่ชัดขึ้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้หนาจนเกินไปเหมือนตัว Inner Rim ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็น Tintanium Model ที่มีตัว Inner Rim ที่ผลิตจาก Acetate ด้วยค่ะ โมเดลนี้ค่ะก็อาจจะมีบางรุ่นที่สามารถเลือกไซส์ขนาดหน้าแว่นได้ค่ะ แล้วก็สามารถดีไซน์ความยาวขาได้เหมือนเดิมเลย ตัวนี้ค่ะก็จะสามารถเลือกได้สามแบบ แบบแรกเลยก็คือดีไซน์ของตัวสีของหน้าแว่นค่ะ ถัดมาก็คือการเลือกสีของขาแว่นนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ Inner Rim นั่นเองที่ผลิตจาก Acetate ค่ะ มีทั้งแบบสีเรียบๆหรือว่าลายกระก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน จบแค่นี้
และอีกจุดหนึ่งเลยที่มีความพิเศษของแบรนด์ Lindberg นั่นคือการสลักชื่อค่ะ ซึ่งนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้ จะสามารถสลักชื่อที่ขาแว่นได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
จุดเด่นถัดมาของแบรนด์ Lindberg ค่ะ คือกระบวนการทำสีของ Lindberg นั่นเองค่ะ Lindberg จะใช้กระบวนการทำสีด้วยการใช้ประจุไฟฟ้ากับน้ำค่ะ หรือที่เราเรียกว่า electrolyte bath นั่นเองค่ะ การใช้ประจุไฟฟ้าที่แตกต่างกันก็จะทำให้ได้สีของตัวไทเทเนียมที่แตกต่างกันออกมาเช่นเดียวกันค่ะ จึงทำให้ Lindberg เนี่ยมีตัวเลือกสีให้เราได้เลือกหลากหลายค่ะ อีกทั้งสีของแบรนด์ Lindberg จะไม่มีการหลุดล่อนไปตามกาลเวลานะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ ว่าสามารถใช้แว่น Lindberg ได้อย่างยาวนานหลายปีเลยค่ะ
สีของไทเทเนียมเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายค่ะ แล้วก็มีสีสันที่สดใส นอกจากนี้ค่ะแบรนด์ Lindberg เนี่ยก็จะสามารถเลือกสีได้สองแบบหลักๆเลย แบบแรกเลยค่ะ ก็คือเป็นสี matte นั่นเองค่ะ จะเป็นเนื้อสีด้านแบบนี้ค่ะ หรืออีกแบบนึงค่ะ จะเป็นลักษณะสีเงาหรือที่เรียกว่าสี polish นั่นเองค่ะ ก็จะมีความแวววาวมากขึ้น หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจทดลองสวมใส่หรือสนใจดูรุ่นต่างๆของกรอบแว่น Lindberg สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ Mattaya Vision Center ได้เลยนะคะ ทางเรามีทีมคุณหมอสายตาคอยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำค่ะ